อยู่กับพวกเราครับ Red Zone โซนของคนที่หลงไหลในสโมสรลิเวอร์พูลครับผม สวัสดีทุกท่านครับ
สวัสดีครับผม
ก็ไหนๆก็ไหนๆก็พูดถึงข่าวดีก่อนเลยแล้วกัน
ใช่
ต้องขอแสดงความยินดี
แพ้เมื่อคืนน่ะเหรอ
ไม่ใช่
เอาละ
คือขอแสดงความยินดีกับหลุยส์ ดิอาซก่อน
อ่ะ
ก็ได้ตัวคุณพ่อ
ใช่
คืนสู่อ้อมอกเรียบร้อยแล้ว
อืม
เพราะว่าเมื่อคืนก่อนที่จะประกาศ 11 ตัวจริงอะแป๊บเดียวเองนะ ข่าวมาก่อนประกาศ
อืม ก่อนที่จะเตะก่อนที่จะประกาศตัว
คือเหมือนล็อกไว้แล้วอะ <laughs> ว่าต้องประกาศตอนนี้ ก็คุณพ่อปลอดภัยดี
ใช่ครับ
ปลอดภัยดีไม่ได้มีปัญหาอะไร แล้วก็ทางฝั่ง สื่อของโคลัมเบียอย่างเงี้ย
อืม
ที่ผมตามอ่านมานะ คือเขาก็เหมือนมีวิเคราะห์ เชิงวิเคราะห์ข่าวเหมือนกันว่า คลิปที่แล้วเราพูดถึงว่าเฮ้ยกลุ่ม ELN น่ะเขาไม่รู้ว่าเป็นคุณพ่อของหลุยส์
อืม
ดิอาซใช่ป่ะแต่ดูแล้วอะสื่อเนี่ยเขาบอกในทิศทางที่ต่างกันออกไป
ใช่ อืม
คือเขาบอกว่า เขาไม่ได้สุ่มจับนะตัวประกันน่ะ
อ่า
มีการวางแผนมาก่อนหน้านั้นแล้ว
คือเหมือนวางแผนไปเป็นเดือนๆแล้วใช่ป่ะอืม
5 เดือน ใช้เวลา 5 เดือนในการวางแผน คือรู้หมดแล้วว่าคนในบ้านหลุยส์ ดิอาซอ่ะ
กิจวัตรประจำวันแต่ละวันในหนึ่งอาทิตย์เนี่ยจะไปไหนมาไหนวันไหนอะไรยังไงเวลาไหน
ใช่ อ่า ใช่ใช่ก็คือแต่ตอนแรกก็คือจับไปทั้งคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหม แล้วก็
อืม
ปล่อยตัวคุณแม่ออกมาก่อน แล้วก็พาคุณพ่อไป 12 วันแห่งความทุกข์ทนของหลุยส์ ดิอาซจบแล้ว
จบไปแล้ว
แล้วก็เหลือความทุกข์ทนของพวกเราเนี่ยแหละ กับผลการแข่งขันเมื่อคืน โอ้ยตาย
แต่ก็ถือว่า เจ้าบ้านตูลูสเขาวางแผนมาดี
ใช่
อืม
คือได้เรื่องกำลังใจด้วยแหละ แล้วก็หูแต่แฟนบอลเขาก็ต้องให้เครดิตเหมือนกันนะเขาฮึกเหิมมากเลยอะ
ใช่ อืมเพราะว่ามันเป็นสามแต้มนี่มันจำเป็นสำหรับเขามากไง
มาก
เขาเลยแบบเต็มร้อยมากกว่า
ๆ แต่กับทีมเราอาจจะมอง 3 แต้มนี้ไม่จำเป็นหรือเปล่า ก็เลยปล่อยไปก็ได้ ถ้าดู ฟอร์มการเล่นหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยของทีมเราเมื่อคืนนะ ก็ต้องยอมรับตามตรงว่าฝั่งตูลูสก็สมควรที่จะได้ 3 แต้มนี้แหละ
อืม
ต้องให้เขา คนที่ตกเป็นเป้าวิจารณ์อันดับหนึ่งก็คงไม่พ้น kostas tsimikas
ใช่ คือผมไม่เข้าใจว่าซิมิคัสเขาเป็นยังไงเขาดูเม่อเม่อลอยลอยๆตั้งแต่ล็อบโบเจ็บนี่คือเป็นโอกาสของเขาเลยนะเพราะว่า
โอกาสใช่
ตำแหน่งตรงตรงตัวคือเขาคนเดียว
อืม
ที่จะต้องเป็นตัวตายตัวแทนล็อบโบให้ได้ซึ่งเมื่อก่อน
อืม
ก็เคยทำได้
ใช่
เออพอได้รับโอกาสปุ๊บเล่นดีเว้ย
เออ
แต่พอมารอบเนี้ย หลังจากต่อสัญญาด้วยใช่ป่ะ
ใช่
เออไม่รู้เป็นอะไร
<laughs> เพิ่งต่อสัญญาได้ไม่นาน
อืม
แล้วช่วงที่เขาโชว์ผลงานได้ดีอ่ะก็คือเป็นฤดูกาลที่ ทีมเราอะลุ้น4แชมป์นะ ซึ่งตอนนั้นอะคือฟอร์มมันดีกันหมดทั้งทีมจริงๆ
อืมอืม อืม
แล้วซิมิการ์ดได้โอกาสลงประมาณ 2-3 นัดติด ตั้งแต่ช่วงเปิดฤดูกาลพรีเมียร์ลีกเลย แล้วก็มีแอสซิสต์
ใช่
คือช่วงนั้นอะซิมิการ์ดแรงมาก
คือแบบคอร์สบอลนี่ได้เสียวอะได้ลุ้นอะ
ใช่
แต่เมื่อคืนอะเรียกว่าแทบไม่ได้จะคอร์สเข้าไปเลยคอร์สไปแม่งไม่เคยติดไอตัวแรกที่มันสกัดเลย
ใช่ แล้วจังหวะที่เสียลูกแรกอะผมมองว่าตอนแรกไม่เชื่อนะว่าเหม่อแต่พอเวลาตอนที่เสียบอลหรือจังหวะเกิดการทำประตูขึ้นอะทางฝั่งที่ถ่ายทอดเขาจะถ่ายภาพช้า
อืม
ภาพ slow motion อะ
อืม
เหมือนให้ไปดู replay อะไรอย่างเงี้ย เออผมรู้สึกว่าเขาเหม่อจริงๆนะตอนที่โดนฉกบอลไปอะ
ไม่รู้คิดอะไรอยู่ตอนนั้น
โดนฉกไปแบบคือเหมือนตัดสินใจไม่ถูกอะพวกฉกไปฉกไปมันเท่าไหร่มันกลายเป็นว่าทำให้ทีมมาโดนขึ้นนำ
อืม
ลิเวอร์พูลโดนขึ้นนำจากจังหวะนั้นเลยตัวเด็ดเขาได้แหละ นี่เท่ากับทีมเรายิงได้แค่ประตูเดียวเองนะ
เออถ้าไอ้ลูกนั้นมันไม่ชนกันทำเข้าตัวเองก็ไม่รู้จะยิงยังไงเหมือนกันนะถ้าโจต้าไม่ลงมา
ใช่ แล้วเป็นครั้งแรกแล้วนะ สถิติอันใหม่ถูกบันทึกแล้วก่อนเกมนี้จะเกิดขึ้นน่ะเขามีสถิติบันทึกมาว่า เมื่อโชต้ายิงประตูให้กับลิเวอร์พูลในเกมไหน
อืม
ลิเวอร์พูลจะไม่แพ้
อ๋อ
นี่เกมแรกละ
ไม่น่ายิงเลย โจต้าบอกกลับมาดูเอ้าลืมตัวว่ะ
ลืม ลืมทำสถิติใหม่ไปอีกแล้ว แต่ก็ถือว่าคาดหวังได้เพราะโชต้าเนี่ย หลายครั้งเนาะ
โจต้าเป็นคนที่ยิงคมทั้งซ้ายทั้งขวา
เหมือนกับส่งลงมาเมื่อไหร่ก็สามารถเรียกประตูให้ทีมได้
อืม
แต่ก็อย่างว่าครับเกมมันจบไปแล้วก็จบไปเถอะ เพราะว่าจังหวะแฮนด์บอล จะไม่พูดก็ไม่ได้
เออเสียดาย
จังหวะแฮนด์บอลของอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์อันเนี้ยคือความเห็นมันค่อนข้างแตก
ใช่มันก็มีนั่นแหละมันก็มีอยู่สองมุมมองแหละว่าแฮนด์กับไม่แฮนด์
ใช่ คือถ้าถามเราอะ
อืม
เราก็ไม่รู้สึกอะไรแล้วแหละ เพราะว่ามันจบไปแล้วอะ
เออ
เกมมันจบแล้วครับ แล้วกรรมการมาย้อนดูก็ สิ่งที่ผมเสียดายที่สุดนะ ผมเสียดายควอนซ่า
อืม จะมีชื่อทำประตูซะหน่อย
ใช่ คือมันเป็นประตูเดบิวต์ของน้องมันไง
อืม
คือตอนแรกอะเห็นอาการน้องมันไหมว่ามันดีใจขนาดไหนอะ
ใช่
พอแบบยกล้ำหน้าเสร็จปุ๊บคือเออ ไม่เป็นไรมีนัดอื่นให้ยิงเยอะ น้องยังเด็กมีเวลาอีกเยอะแน่นอน ซึ่งคอนซ่าเองอะคล็อปอะเพิ่งออกมาบอกวันก่อนเองนะว่า จริงๆอะหลายทีมเลยนะ ยื่นข้อเสนอมาขอยืมตัวคอนซ่าเยอะมาก
อ๋ออืมอืมอืม
เยอะมากๆแต่ทีมก็ปฏิเสธไปครับเพราะเหมือนคล็อปอะมั่นใจในตัวเด็กคนนี้
ใช่แล้วมันคือพูดถึงเซนเตอร์เราก็มีหลักๆเซนเตอร์จริงๆนะไม่นับโกเมสอ่ะ
อืม ไม่นับ
มันก็มีแค่สามตัว
มาติป
มาติฟฟานไดโคนาเต้
โกนาเต้
คือยังไงก็ต้องมีควอนซ่าอยู่เป็นสักตัว
ใช่
spare อะ
อืมใช่
เพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะมีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บเหมือนฤดูกาลก่อนๆอีกที่กองหลังเจ็บเยอะๆอ่ะ
อืม พูดถึงอย่างที่คุณว่าเมื่อกี้เรื่องนักเตะบาดเจ็บ
อืม
ผมเริ่มเสียวๆเหมือนกันแล้วนะตอนนี้กลายเป็น ผู้เล่นในแดนกลางเราอะ
อืม
จู่ๆเหมือน ตัวเลขการบาดเจ็บมันขึ้นมาแบบแปลกๆ
อืม
ถึงคล็อปอะจะออกมาบอกว่าเฮ้ยแต่ละคนอะไม่ได้หนักมากแต่มันก็อดคิดไม่ได้กาเวนแบดเจ็บเข่าถูกป่ะ
อ่าเลี้ยงเยอะไง
<laughs> ส่วนเคอร์ติสโจนก็ hamstring
อืม
แต่เป็น hamstring ในระดับที่ไม่รุนแรง แต่มันก็น่าห่วงอ่ะ
แล้วก็มีไบเซติกอีกที่แบบนาน
กลับมาเจ็บอีกแล้ว
แล้วก็
เตียโก้คนดีคนเดิมของเราไม่ได้เห็นหน้าค่าตากันเลยคนนี้
เตียโก้ โอ้โห เออพูดถึงเจ็บหลายตัวมากเลยเนี่ย
ใช่ พูดถึงสเตฟานไบเซติกก็อันเนี้ย จะเชื่อมโยงกัน มันเชื่อมโยงกับดีลที่เป็นข่าวกับทีมเรามาค่อนข้างจะนานแล้วแหละ
อ๋ออืมอืม
แล้วมาปะทุกันในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมานี้ก็คืออังเด ของฟูมิเนนเซ่
อ่าอ่าใช่ของทางลีกบราซิล
ใช่ครับก็เริ่มเรื่องเนี่ยไทม์ไลน์ของมันเป็นอยู่ที่ว่า มีข่าวว่าลิเวอร์พูลสนใจตัวอังเดเนาะแล้วฝั่งของฟูมิเนนเซ่เขาก็เคยขอไว้บอกเฮ้ยทีมผมอะ
อืม
กำลังมีลุ้นแชมป์
กำลังคั่วแชมป์อยู่
ยังไม่อยากปล่อย
ขอให้จบไปก่อนอะไรเงี้ยอ่ะข่าวก็เงียบไป
ใช่ เงียบไปปึ๊บปึ๊บเสร็จปึ๊บ 2-3 วันที่ผ่านมานี่เองคือมีโผล่ออกมาจากทั้งสองฝั่งเลย
เพราะว่าเขาก็ได้แชมป์จริงอ่ะเออ
ได้แชมป์ โคปาลิเบอร์ตาดอเรส
อืม
แชมป์ความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ในรอบ121 ปีของฟูมิเนนเซ่
อืม
คือมันก็มีข่าวมาจับจ้องจับจองเกี่ยวข้องกับทีมเราด้วยนี่แหละ
ครับ
คือฝั่งบราซิลเนาะ
ครับ
สื่อของทางโกโบอีกแล้ว
อืม
ยักษ์ใหญ่ของบราซิลเขาออกมาบอกว่าเฮ้ย มีรายงานว่าพบเจอนะทีม scout ของลิเวอร์พูล ในเกมรอบชิง
อืม
ที่โบคาจูเนียร์ชิงกับฟูมิเนนเซ่นั่นแหละ
แอบไปส่อง
ไปส่องแต่ไม่ได้มีลิเวอร์พูลทีมเดียว มีฟูลแลมกับอาร์เซนอลไปด้วย
อ๋อ
อาจจะดูกันอยู่คนละมุม
อืม
ดูคนละมุมสนาม
เพราะอาจจะดูตัวอื่นด้วยหรือเปล่า
มันก็ไม่แน่ไง
เออ
เจ็บเสร็จปุ๊บข่าวจากฝั่งบราซิลมาใช่ไหม
อืม
มีบราซิล tier หนึ่งมาอีกคนหนึ่งบอก ฟูลแลมคือเต็งหนึ่งที่จะได้ตัวอังเดไป
อืม
ลิเวอร์พูลไม่เอาหรอกประมาณนี้
ก็รอดูมกรา
รอดูเสร็จจริงๆอ่ะหลังจากนั้นอ่ะฝั่งอังกฤษมีมาอีกเดวิดลิน
อืม
ก็เป็นสื่อสายหงเหมือนกันนั่นแหละบอกว่า ลิเวอร์พูลไม่ได้จะเอาอังเดรนะ แต่หาตัวเลือกอื่นอยู่ และอาจจะไม่ซื้อก็ได้ ในหนาวนี้
อ๋อ ก็เป็นเรื่องปกติของลิเวอร์พูลคือแบบมีตัว เขาเรียกว่าอะไรมีตัวมีข่าวมาแต่อยู่ๆก็ไปเอาตัวอื่น
ใช่
ซึ่งเป็นเรื่องปกติ
เป็นเรื่องปกติของทีมเราอยู่แล้ว
อืม
และล่าสุดตอนนี้ข่าวไปถึงไหนคุณรู้ป่ะ มีออกมารายงานอีกนะว่า เฮ้ย อังเดรอยากเล่นให้กับลิเวอร์พูลนะ
อ่า ซึ่งมันไปพูดตอนไหนวะเนี่ย
<laughs> คือข่าวว่าอย่างนี้ แล้วมันทรงเหมือนกับดีลของเราแบบรายล่าสุดเลย โรเมโอลาเวีย
อืม
คือเหมือนกับ เฮ้ย มี passion อยากเล่นให้กับลิเวอร์พูล
อ่า
ลิเวอร์พูลจ่ายหน่อย <laughs> ประมาณเนี้ย คล้ายๆทำนองเดียวกัน
อืม
แต่เดี๋ยวเราต้องรอดูว่ามันจะจบยังไง เพราะว่าก่อนหน้านั้นมันก็มีมาอีกว่า เฮ้ย ลิเวอร์พูลตกลงทางวาจากับ
นักเตะอืม
อังเดรไปแล้ว <laughs> ใช่ แต่ตัวนักเตะคือยังไม่เห็นออกมาพูดอะไรแบบเป็นจริงเป็นจัง
ใช่
นอกจากออกมาชมว่า เอ้ย คล็อปคือโค้ชที่เก่ง
ซึ่งนักเตะทุกคนก็คงชมเป็นปกติอยู่แล้วส่วนใหญ่
ประมาณนั้น ใช่ เป็นปกติอยู่แล้วแหละ ในช่วงสัปดาห์มาเนี้ย มันก็ถือเป็นข่าวใหญ่ๆที่พูดกับเพื่อนๆให้ฟังเนี่ย แทบจะหมดแล้วนะ หลังจากไอ้เกมการแข่งขันของตูลูสจบไป
อืม
คราวเนี้ยมันจะเป็นช่วงของพรีเมียร์ลีกนัดสุดท้ายก่อนจะปิดพักเบรกทีมชาติละ
อืม
ก็วันอาทิตย์นี้เรามีคิวเปิดบ้านต้อนรับ Brentford
พึ่งน้อย
ผึ้งน้อย 3 ทุ่มครับผม เป็นเวลาที่มั่นใจว่าเพื่อนๆน่าจะอยู่ดูได้ไม่ดึกมาก
อืมกำลังดีกำลังดี
ถือว่ากำลังดี พอดูจบปุ๊บมีประเด็นให้พูดคุยกันต่อ เกมเนี้ย ลิเวอร์พูลได้เล่นในบ้านนะ
ครับ
เราอะ ไม่กล้าพูดแล้วว่าเฮ้ยลิเวอร์พูลไม่แพ้หรอก 2 คลิปแล้วนะ
ก็เล่นในบ้านนะเว้ย
ครั้งแรกเราพูดถึงสเปอร์
สเปอร์เราไปเยือนไง
ก็โดนมาอ่ะล่าสุดลูตัน
เออ
ก็เจ้ามา
รู้ตั้งก็เยือน
<laughs> กลายเป็นว่า 5 เกมเยือนหลังสุดของลิเวอร์พูลตอนเนี้ย ชนะแค่เกมเดียวแหละ
อืม
ชนะแค่เกมเดียวนอกนั้นก็
รวมทุกรายการ
ใช่ ก็คือนอกนั้นก็เป็นเสมอกับแพ้
แต่ในบ้านห้านัดหลังสุดเราชนะรวดนะ เออ
อันเนี้ยคือแทบจะเป็นหลักประกันหรือความมั่นใจสูงสุด ที่เราพอจะมีได้ นั่นคือเราได้เล่นในบ้าน
ก็ที่นี่แอนฟิลด์ครับผม
ส่วน Brentford ตัวที่ขาดก็ยังไม่กลับมา อีวานโทนี่
อ่า
ตัวเก่งของเขา
น่าจะ ไม่มีผลอะไรกับทีมแล้วล่ะตอนนี้เพราะว่าน่าจะชินกันแล้วว่าไม่มีโทนี่อ่ะ มันก็เขาต้องมีตัวเด่นๆก็มี
เอมบูโม
เอโมโมกับไอวิซ่า
ไอ้สองตัวนี้ก็แสบอยู่เจอเราตอนที่ขึ้นมาฤดูกาลแรกอะ
ใช่
ทำแสบอยู่
เราโดนไป3-0ป่ะวะ
3-3
อ๋อสามเออเสมอ 3-3
ถ้าฤดูกาลแรกนะที่ไปเสมอคือไปเสมอในบ้านเขาแล้ววิซ่าเนี่ยแหละที่มายิงช่วงท้ายเกม
อืมอืม อ๋อ
กลายเป็นว่าเราอด3แต้มนัดนั้นไงแต่ตอนเนี้ย Brentford ก็ต้องบอกตามตรงว่าผมรู้สึกนะอันเนี้ยความรู้สึกของผมคือไม่เหมือนเดิมเท่าไหร่
ใช่ความเขี้ยวความดุดันในแนวรุกไม่เหมือนเดิม
ใช่เพราะส่วนหนึ่งคือการขาดหายไปของอีวานโทนี่เนี่ยแหละแต่คือถ้าดูจากเวลาเนี่ยเขาน่าจะได้กลับมา
อืม
อยู่กับ Brentford ก็ประมาณมกรานี้นะช่วงต้นปีเนี่ยแหละครับ
ใช่ใกล้ใกล้แล้วแหละ
แต่ก่อนหน้านั้นก็มีข่าวมาแล้วว่าเหมือน Brentford อ่ะ อาจจะปักป้ายขาย
อืม
อีวานโทนี่ออกจากทีม และนัดนี้คุณคิดว่าไงบ้างครับเนี่ย
นัดนี้ครับ
ครับผม
เล่นในบ้านเราผมว่าต้องชนะแล้วแหละเพราะว่า ดูจากตารางคะแนนเนี่ย
อืม
ถ้า ยังไม่ชนะอีกนะเอาเสมออะ
อ่า
ปุ๊บถ้าเสมอนี่เราพร้อมจะโดนอาร์เซนอลแซงได้
วิลล่าก็ด้วย
วิลล่าวิลล่าต้องยิงสี่ห้าลูกอะ
อ่า
ถึงวิลล่ายิงสี่ลูกถึงจะแซงเรา
อืม แล้ววิลล่าเจอใคร
วิลล่าเจอฟูลแลม
อ่ะก็มีสิทธิ์ที่จะชนะ
ซึ่งฟูลแลมตอนเนี้ยเป็นทีมแบบดาดดาดดู ไม่จริงๆคือแบบแนวรุกเขายิงประตูได้น้อยน้อยมากเลยนะน้อยแบบแปลกๆอ่ะ
อ่า อ่า
11นัดยิงได้9ลูก
อ่า
คือแบบยิงได้เท่าบอลมัด
อ่า
ยิงน้อยกว่าลูตันอ่ะ
อ่า
เออ
ไม่เพราะว่ามิโตวิชไม่อยู่ด้วยหรือเปล่าอ่า
ใช่ตั้งแต่มิโตวิชย้ายไป
อ่า
ได้ไอ ของวูฟเก่าอะลาอูกิมิเนสมาคือลาอูกิมิเนสเนี่ยตั้งแต่ผ่าตัดหัวมาเนาะ
ลาอูคิมิเนส อ่า อ่าไม่เหมือนเดิมเลย
เออ
ไม่เหมือนเดิมจริง
คือ กลับไปฟอร์มนั้นไม่ได้แล้วอะผมว่า
ๆแต่เมื่อก่อนคม
อืม
ตอนอยู่กับวูฟเนี่ยคมมากข้างหน้าเนี่ย
แล้วเขาก็จะมีอีกตัวหนึ่งไอชื่อ เวเนซิอุส
อ่า
ซึ่งก็ยังเป็นแบบไม่ใช่ตัวจบสกอร์ที่คมสักเท่าไหร่อ่ะคือเรียกว่าหน้าเขาไม่คมอ่ะ
อืม อืม
ตัวเด่นเขาคือมีแค่วิลเลียม
อ่า
แล้วก็ของเราเด็กเก่าเราอะวิลสัน
อ่า
เออแต่วิลสันก็ลงบ้างตัวจริงบ้างสำรองบ้าง
ใช่ อืมอืมอืมอาดาม่าตาโอเล่อะ
อืม เจ็บอยู่
ดูจากร่างกายไม่น่าเจ็บนะเอาจริงๆอ่ะเจ็บเพอยกเวทเยอะเกินไปเปล่าวะอันเนี้ย
น่าจะใช่เข้ายิมเจ็บ
อุ๊ยแต่ตอนสมัยเขาอยู่กับวูฟไปบาซ่าแว็บหนึ่ง
อ่า
ไม่มีปัญหาเรื่องพวกนี้นะมาอยู่กับฟูลแลมนี่เขามาฟรีด้วยไง
เจ็บจนลืมไปว่ามันอยู่ทีมไหนไปแล้วอ่ะ
เออและอีกอย่างดูเหมือนตอนนี้คือฟูลแลมอ่ะดูเหมือนเป็นทีมที่ไม่ค่อยมีความลงตัวเท่าไหร่ด้วย
อืม
ผมคิดว่าไม่น่าจะรอด จากเงื้อมือของวิลล่าในบ้าน
ใช่
แล้วก็ Brentford ก็น่าจะไม่รอดเราเหมือนกัน ไม่กล้าพูด ความมั่นใจไม่เหมือนเดิม
เอ้ยชนะได้ไม่รู้อ่ะจะลูกสองลูกก็น่าจะชนะแหละ
หนึ่งลูกก็เอา <laughs> อารมณ์ตอนนี้ครับ
อืม
เพราะว่าเดี๋ยวนัดเนี่ยอยากให้เก็บ3แต้มให้ได้ เดี๋ยวจะพักเบรกทีมชาติอีก2อาทิตย์
อืม ใช่
แล้ว2อาทิตย์กลับมาเราเจอใครครับ บุกไปเจอแมนซิ
เอ้ย
ที่บ้านแมนซิด้วย
ขอให้ไม่เอาไม่เอาไม่อยากแช่งดีกว่า
สบายละ สบาย
<laughs> กำลังจะบอกว่าขอให้นักเตะหลักๆแมนซีไปเล่นกับทีมชาติเจ็บมานิดๆหน่อยๆแล้วกัน
โอ้ยแต่แมนซีเขาได้โรดี้กลับมาแล้วไง
ไปแช่งเขาอีก เออตั้งแต่โรดี้กลับมานี่คือคืนฟอร์มเนี่ย
ใช่ แล้วเห็นไหมว่าขึ้นไปอยู่จ่าฝูงแล้ว
เออ
และจากที่เราเห็นในช่วง 5-6 ปีหลังที่ผ่านมา ถ้าแมนซีขึ้นจ่าฝูงเมื่อไหร่นะ
ลงยาก
ยากมาก
อืม
ภาวนาไปเถอะ ยากยากยาก
ส่วนถ้าสมมุติเราชนะ
อืม
เราก็จะ ต้องไปบอกว่าแช่งเขาอีกแล้วคลิปที่แล้วก็บอกว่าแช่งและแช่งสำเร็จนะ
แจ้งสำเร็จ
แต่เราไม่ชนะ โอ้โห
เราเชียร์ใครนะคลิปที่แล้ว เราเชียร์นิวคาสเซิล
ใช่
ให้ตบอาร์เซนอล
แล้วเราก็เชียร์เชลซีโอ้โหเข้าหมดอ่ะ
เราเชียร์เชลซี แต่เราไม่ชนะ
นัดนี้สเปอร์จะออกไปเยือนวูฟ ซึ่งถ้าสเปอร์แพ้และเราชนะเราก็จะแซงไง แต่ว่าเราแซงซิตี้ยากถึงซิตี้จะชนะก็เหอะคือต้องยิง6-7ลูกอ่ะ
อืม อืม โอ้ยคุณไปบอกให้สเปอร์แพ้มันยากนะ แต่ไม่ใช่ว่าไม่มีโอกาส
เออ
เพราะว่าตอนเนี้ยตัวเจ็บสเปอร์
ถูก
เยอะตัวโดนแบนมี
อืม
มันก็เลยกลายเป็นว่าเฮ้ยก็ให้เขาเสมอก็ได้แล้วก็ต้องอย่างนี้
ถ้าเสมอใช่ไหม
อืม
เสมอเราก็แซงเว้ย
อืม
เราก็แซงได้
แต่เราต้องชนะนะ
เออถ้าเราชนะแต้มจะเท่ากันแต่ประตูได้เสียเราจะดีกว่า
อ่า
จะบอกว่าวูฟอะเล่นในบ้านผลงานก็ดีนะ
อืม
5 นัดหลังคือแพ้เราแค่ทีมเดียว
อืม
เออเสมอนิวได้เสมอแอสตันวิลล่า
อืม ชนะแมนซี
ชนะแมนซิตี้ด้วย
ใช่
อ่า
ซึ่งในช่วงนั้นน่ะ เป็นช่วงที่แมนซีไม่มีโรดี้เนี่ยเห็นผลชัดเจน
ไม่มีโรดี้
เอาเป็นว่ายังไงวันอาทิตย์นี้ก็3 ทุ่มพร้อมเพรียงกันแล้วกันครับเพราะว่าอยากให้เก็บ3แต้มนี้ได้ก่อนที่จะพักเบรกทีมชาติ
ครับ ครับผม อืม
เพราะเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าไปทีมชาติอ่ะจะเจ็บกลับมาอีกสักกี่คน
เออ
เนี่ยล่าสุดอ่ะคือทีมชาติครั้งล่าสุดเห็นมาล็อบโบเจ็บมีผลเลยเนี่ย
อืมใช่ มีผลเลยซิมิการ์ดแม่ง
คิดถึงเหลือเกิน
กูยังแค้นไม่หาย ลูกภาพนั้นยังติดตา
โอ้โห
เพลงลอยขึ้นมาเลย
โดนแย่งจากเท้าไปเลยอะครับผม ฝากเพื่อนๆมาเชียร์ด้วยกันครับ
ครับผม
3 ทุ่มวันอาทิตย์นี้ ลิเวอร์พูล Brentford ครับ เล่นในบ้าน หวังว่าจะมีอะไรให้เราชื่นใจก่อนที่จะพักเบรกทีมชาติถึง2สัปดาห์
อืม ไม่อยากให้ต้องแบบคล็อปต้องมาไล่เปลี่ยนกองหน้าลงเป็นแผน3-2-5อะไรอย่างงี้อีกแล้วอ่ะคือถ้ามันลงอย่างนั้นอ่ะคือเราตามไง
<laughs> ใช่ ใช่
คือคุณลุ้นเหนื่อยเหลือเกิน
ใช่ครับผมเพราะเดี๋ยวเปิดเบรกทีมชาติมาเนี่ยหลังจากจบมาแล้วเราไปเจอซิตี้เนี่ยอันนี้งานหิน
อืม ใช่
แล้วหลังจากนั้นน่าจะมีแมตช์ยากๆอีกค่อนข้างเยอะ
ครับ
เสียดายเหมือนกันว่าพรีเมียร์ลีกนะที่แล้วลิเวอร์พูลทำหล่นไป2แต้ม
อืม
เสียดายยังไงไม่รู้
แต่ถ้ามองอีกมุมหนึ่งคือ เราไปตีเสมอได้ทดเจ็บไงคือว่ามีแต้มก็ถือว่าดีแล้ว
ถือว่าเซฟแต้ม
อืม
จังหวะมัน
มองในแง่ดี
ใช่แล้วลูตันเองเล่นในบ้านก็ ผมว่าหลายทีมยังจับทางเขาไม่ได้บวกกับ เขามีวินัยในเกมรับอ่ะคืออดทนทีมใหญ่มาบุกบ้านเขาเนี่ยก็มักจะชนะไม่ขาดขนาดสเปอร์มาแรงๆตอนนั้นน่ะยังชนะลูตันแค่ลูกเดียวเลย
อืม อืม
ก็เดี๋ยวรอดูนะครับวันอาทิตย์ว่าจะเป็นยังไง
ครับ
ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วย เป็นเรื่องราวหลังจากเกมเมื่อคืน
รวม
รวมๆพูดแบบก็มีเซ็งๆหน่อยอะแหละ แล้วก็เกมที่เราจะไปเจอกับ Brentford วันอาทิตย์นี้
ๆครับ
ก็ฝากติดตามไว้ด้วยครับแล้วเดี๋ยวเรามา คุยกันใหม่ในคลิปหน้าจะหยิบยกเรื่องอะไรมาพูดเพราะเดี๋ยวเราจะเหงาแน่แหละอีก 2 อาทิตย์ต่อจากนี้
เออทีมชาติ
<laughs> ใช่
ก็ต้องไปหาข่าวนั่นแหละซื้อขายข่าวลือๆต่าง
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวมันใกล้ตลาดหน้าหนาวแล้วไง
ๆใช่
ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นตลาดที่เงียบสำหรับลิเวอร์พูลหรือเปล่า
อืม
ไงก็วันนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนแล้วกันครับผม
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ดีครับ